สร้างสรรค์ทุกเมนูด้วย TEAPOT วันนี้เรามีไอเดียชวนทำเค้กไร้เทียมทานมาฝากกันค่ะ เป็นเค้กที่มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว มีลักษณะเป็นเค้กชั้นๆ ที่ประกอบด้วยเมอแรง ถั่ว และบัตเตอร์ครีม เป็นของหวานสุดหรู ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเราไปลงมือทำกันได้เลยค่ะ เราเริ่มจากการทำบัตเตอร์ครีมกันก่อนค่ะ ใส่เนยสดชนิดเค็มลงในภาชนะ ตามด้วย TEAPOT ข้นหวาน ช่วยให้เนื้อครีมเนียน และรสชาติเข้มข้นขึ้น ใส่น้ำตาลไอซิ่ง ตีส่วนผสมให้ขึ้นฟู เตรียมไว้ ขั้นตอนต่อไปเราจะมาทำเมอแรงกันค่ะ ใส่ไข่ไก่เฉพาะไข่ขาว ลงในภาชนะ ตีให้ขึ้นฟู ตามด้วย cream of tartar จากนั้นใส่น้ำตาลทราย ตีต่อจนส่วนผสมตั้งยอดแข็ง ใส่เม็ดมะม่วงหิมพานต์บดละเอียด ค่อยๆตะล่อมให้เข้ากัน เตรียมไว้ บีบเมอแรงลงบนแผ่นรองอบ บีบเป็นรูปทรงก้นหอย นำเข้าอบอุณหภูมิ 150 องศาเซลเซียส ประมาณ 45 นาทีหรือจนกระทั่งสุก นำออกจากเตา พักไว้ค่ะ วางเมอแรงชั้นที่ 1 จากนั้นบีบบัตเตอร์ครีมให้ทั่ว โรยหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบ วางเมอแรงชั้นที่ 2 บีบบัตเตอร์ครีม โรยหน้าด้วยเม็ดมะม่วงหิมพานต์สับหยาบ ทำต่อจนครบ 4 ชั้น จากนั้นบีบบัตเตอร์ครีมให้ทั่วและปาดครีมให้เรียบ โรยด้วยเม็ดมะม่วงสับหยาบให้ทั่ว นำเข้าแช่เย็นพักไว้ พร้อมเสิร์ฟค่ะ เค้กไร้เทียมทานสูตรนี้ต้นทุนไม่สูง 1 สูตรทำได้ประมาณ 2 เสิร์ฟ ต้นทุนอยู่ที่เสิร์ฟละ 89 บาท 45 สตางค์ ไม่รวมบรรจุภัณฑ์ค่ะ ใครที่สนใจอยากลองเริ่มต้นทำเพื่อสร้างอาชีพ ลองเอาสูตรนี้ไปทำตามกันดูนะคะสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจสูตรขนมอร่อยๆ สามารถเข้าไปติดตามได้ตามช่องทางที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยค่ะ